คิงก่อนบ่ายซัดรัฐบาลทำงานช้าย้ำประชาธิปไตยต้องยอมรับความเห็นต่าง สวัสดีครับ อยู่กับผมนายมารุตกับช่อง TOUKEN SOGOOD อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะเป็นวันศุกร์แห่งชาติกันแล้วนะฮะก่อนที่เราจะไปตามข่าวคุณคิงก็เช่นเคยฮะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะสำหรับช่อง TOUKEN SOGOOD ขอบพระคุณมากครับ ไปตามข่าวนี้กันเลยดีกว่านะฮะสำหรับดาราหลายคนช่วงนี้น่าจะออกมาด้วยความรู้สึกอึดอัดใจกับการเสียชีวิตของคนรายวันนะฮะก็รู้สึกจะทนไม่ไหวจากการบริหารของบรรดาลุงๆนะครับ คิงก่อนบ่ายซัดนักการเมืองไม่ใช่เทวดา ประชาธิปไตยต้องยอมรับความเห็นต่างย้ำจุดยืนไม่ชอบรัฐบาลที่ทำงานล่าช้ายันรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่านะครับนายณภัทร ชุ่มจิตรีหรือคิงก่อนบ่ายดารานักแสดงตลกชื่อดังชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โพสต์ข้อความผ่านเพจ Facebook นะฮะณภัทรคิงก่อนบ่ายชุ่มจิตรีหลังจากที่ก่อนหน้านี้นักแสดงตลกรุ่นพี่รายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโออธิษฐานอยากให้ลุงตู่ไปแทนน้าค่อมอยากให้ลุงป้อมไปแทนพี่เบิร์ดนะฮะก่อนที่เจ้าตัวจะลบคลิปดังกล่าวโดย นายณภัทรชุ่มจิตรีหรือคิงก่อนบ่ายระบุว่าการเมืองถ้าวิจารณ์ไม่ได้ถ้าถึงวันเลือกตั้งเมื่อไหร่ก็ไม่ต้องมาหาเสียงกับประชาชนนะครับ นักการเมืองไม่ใช่เทวดาตอนหาเสียงยกมือไหว้แทบทุกบ้านและตอนเกิดปัญหาทำไมไม่มาหาทุกบ้านล่ะครับประชาธิปไตยเราต้องยอมรับความเห็นต่างอย่าผลัดคนเห็นต่างเป็นศัตรู เชียร์ฟุตบอลคนละทีมยังอยู่ด้วยกันได้แล้วทำไมเชียร์พรรคการเมืองต่างกันถึงอยู่ด้วยกันไม่ได้ เรามาร่วมกันคิดร่วมกันทำดีกว่าไหมครับวิกฤตประเทศไทยตอนนี้คืออะไรเอาความจริงมาคุยกันแล้วเราจะเดินไปพร้อมกันตอนนี้เราติดตรงไหนแก้ตรงนั้นเราจะร่วมมือกันอย่างไรเพื่อจะให้ประชาชนใช้ชีวิตอย่างปกติสามัคคีคือพลังพวกเราจะผ่านไปได้ สุดท้ายคือใครจะดราม่าโปรดฟังผมดังนี้ 1นะฮะ ผมไม่ชอบการทำงานของรัฐบาลณเวลานี้ที่ทำงานล่าช้า 2. ผมรักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ 3. ทำทุกอย่างให้เป็นบรรทัดฐานเพราะเด็กรุ่นหลังคือคนที่จะสืบทอดต่อจากเรา 4. ขอเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกคน 5. ขอเป็นกำลังใจให้จิตอาสาทุกคนนะฮะแล้วก็ข้อสุดท้ายคือข้อ 6 ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยทุกคน เรามาเติมใจให้กันนะครับ แล้วเราจะผ่านมันไปด้วยกันนะนั่นก็เป็นคำพูดทิ้งท้ายของคิงก่อนบ่ายนั่นเองนะก็คงจะรู้สึกอึดอัดนะฮะของการบริหารงานที่ล่าช้า ด้วยสถานการณ์อย่างนี้โควิดยังช้านะฮะกว่าจะมาอีกทีเขาบอกว่าต้นเดือนนะฮะมิถุนาวันที่ 7 ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะซึ่งสาธารณสุขหรือนายอุทินนะครับบอกว่าวัคซีนจะมาหรือไฟเซอร์เนี่ยหลายยี่ห้อกำลังจะมาแต่คุณคิดเอาฮะวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ7 หรือ 8 กว่าจะสิ้นเดือนกว่าจะต้นเดือนคนจะติด ล้มตายอีกเท่าไหร่ ใช่ครับ เหมือนที่คุณคิงพูดบอกทำงานล่าช้ามากกว่าโควิดเยอะมาก ยังไงถูกต้องอีกอย่างนะฮะ คือหลายอย่างเลย บุคลากรทางการแพทย์เหนื่อยมากครับ เราทุกคนต้องขอเป็นกำลังใจให้ แพทย์ทุกคนพยาบาลทุกคนอาสาทุกคนนะฮะและคนที่มีเงินจิตศรัทธาช่วยโรงพยาบาลช่วยหมอกันนะอันนี้ขออนุโมทนาด้วยครับ นะฮะคลิปนี้ก็เอามาฝากกันแค่นี้ฮะ เดี๋ยว ก่อนอื่นเลยฮะท้ายนี้ก็ขอขอบคุณบริษัท AJ นะที่เอาแอร์พัดลมเคลื่อนที่มาฝากให้ผมได้อ่านข่าวแบบเย็นสบายกันเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่านครับ